เอาใหม่ ที่อัดคลิปรู้สึกไม่โอเคกับตัวเองค่ะเอาใหม่ตั้งสติใหม่นะคะ สวัสดีจ้านะคะสำหรับเพื่อนๆในช่อง YouTube นะคะ บอกไปตั้งหลายได้พ้องบทเสียงตั้งหลายแล้วนะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้พี่นิดหน่อยนะคะ พี่ก็เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกคนหนึ่งนะที่ออกมาสร้างตัวตนในช่อง YouTube ปัจจุบันนี้ก็คิดว่าจะทำให้สม่ำเสมอทำต่อเนื่องนะจ้าก็จะไปศึกษาเรียนรู้แล้วเอามาแบ่งปันกับทุกคนค่ะนะคะจากประสบการณ์ตัวเองที่เคยขายของออนไลน์ได้นะคะ เดือนละ500 2 7 8 เดือนกำไรเดือนละประมาณ 5,000 บาทนะจากการขายของออนไลน์กำไรหลักหลายหมื่นก็เคยทำเหมือนกันนะคะ ก็เชื่อว่าจะตั้งใจทำ1 ใน 6 เดือนนี้ให้ประสบความสำเร็จจ้ะนะกดติดตามให้คอยจักนะคะ เป็นแสนๆเป็นล้านๆคนเด้อจ้าพี่น้อง ที่ <laughs> ตั้งใจเฮ็ดเด้อจ้านะคะ วันนี้จะมาให้เคล็ดลับในการขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ว่าขอพรยังไงให้เฮงให้ปังค่ะ ให้เงินไหลมาเทมานะคะ ก็จุดธูป16 ดอก แล้วก็สวดคาถาคำว่าโอมศรีคเนสายาน้ำหา แล้วก็ขอพรได้ทุกโอกาสนะทุกเวลาเลยค่ะว่า ลูกวันนี้ทำอะไรอยู่ลูกต้องการให้ได้เงินค่ะ ขอให้ลูกค้าขายดีได้เงินมาเลี้ยงดูครอบครัว ขายดีขายหมดด้วยเธอแล้วก็เชื่อว่าจะมีคนมาซื้อเยอะๆนะแล้วก็จะทำให้ทุกคนขายดีขายหมดค่ะ ต่อมาเรื่องการงาน ตอนนี้ลูกทำแค่งานประจำเลี้ยงแค่ลูกอยู่บ้าน หรือค้าขายแต่แบบว่าค้าขายมันไม่เหมือนเดิมแล้ว ขอให้ลูกมองเห็นโอกาสที่จะทำให้ลูกมีเงินมากขึ้นอ่ะด้วยเธอ แล้วก็ต่อมาเรื่องอยู่เรื่องกินล่ะ ขอให้ลูกมีความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ ขอให้ลูกมีของกินของใช้อำนวยความสะดวกสบาย ด้วยเธอให้มีเสื้อผ้าใส่สวยๆให้มีบ้านมีรถเป็นของตัวเอง <coughs> กรณีที่เราไปเรียนรู้กับแม่นกมา สมมติว่าคุณอยากได้บ้านใช่ไหม ตอนนี้องค์พ่อเจ้าขาลูกอยู่ห้องเช่า ลูกอยากมีเงินก้อนใหญ่เพื่อไปสร้างบ้านเป็นของตัวเอง เพื่อไปเลี้ยงดู ย่าเลี้ยงดูแม่ เนื่องจากทั้งสองคนก็แก่เฒ่าแล้วนะ ขอให้ลูกได้มีเงินก้อนใหญ่นะ เพื่อมาปิดหนี้นะ ประมาณเท่าไหร่อ่ะนะตัวอย่างเช่นนะกี่แสนล่ะก็บอกองค์พ่อไป ขอให้มีปาฏิหาริย์ในลูกหาทางได้หาเงินประมาณ300,000ได้ด้วยเถอะอะไรประมาณนี้สมมติว่าคุณ300,000ใช่ไหมแล้วคุณก็ตั้งใจทำหาทางทำนะ อ่ะแล้วทีนี้ ถ้าได้แล้ว นะต่อมา เรื่องอะไรอีกอะความรักนะคะ ความรักเราไม่ต้องไปรอว่าใครจะมารักเราหรอกทุกคนนะขอให้เรารักตัวเองมากๆขอบคุณความรักนี้ขอให้ตัวเองเมตตาตัวเองมากๆแล้วก็มีคนมาเมตตาเรามากๆโดยเฉพาะให้ลูกค้ามีมาอุปถัมภ์สินค้าที่เราขายเยอะๆด้วยเธอนะคะ ครอบครัวขอให้ครอบครัวอยู่ด้วยกันเข้าใจกันมีความสุขสามัคคีกันด้วยเธอ เรื่องลูกทีมนะอยากได้ลูกทีมใช่ไหม ตอนพี่เคยขายของออนไลน์นะพี่ขายคนเดียวค่ะขายปลีกจนปังค่ะกว่าจะมีตัวแทนก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะ กว่าเราจะสร้างผลลัพธ์ให้เขาเห็นว่าเราขายดีเขาขายเก่งค่ะกว่าพวกเขาจะวิ่งเข้ามาหาเราก็ใช้เวลาเกือบครึ่งปีค่ะพี่น้องนะคะ นั่นแหละนะอย่าได้ท้อใครที่กำลังเพิ่งเริ่มขายยังไม่มีลูกทีมไม่เป็นไรให้เราเน้นขายให้ลูกค้าไปก่อนนะเดี๋ยวเขาเห็นเราขายปังมากขึ้นมากขึ้นเดี๋ยวลูกทีมมาเองค่ะนะคะบางคนเน้นจะเอาแต่ทีมนะคะแต่ไม่ลืมเลยที่ว่าจะขายปลีกให้ลูกค้าก่อนค่ะนะพี่ก็มาจากการขายปลีกกว่าจะมีตัวแทนค่ะ โอ้ยก็ใส่เวลาความกล้าหาญนึกกันละจ้ะนะกว่าจะกล้าไปถามคนนั้นคนนี้ก็ใส่เวลาอยู่จ้ะนะแต่พอเรารู้ว่าสินค้าเราดีจริงเราก็จะกล้าพูดทีนี้ค่ะนะ เหมือนกัน เหมือนพี่นี่เนี่ยไม่ได้อยากจะ เปิดบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศให้คนบูชาเนี่ย ด้วยที่ว่าอยากจะให้ทุกคนงมงายในเรื่องของโชคลาภอ่ะนะถ้าพี่นิดถูกหวยถูกลอตเตอรี่แล้วพี่นิดจะบอกต่อทุกคนได้แต่ว่าพี่นิดไม่ได้ มาทางนั้นนะคะแต่ก็เชื่อว่านะคะ ขอให้เราได้สักครั้งหนึ่งเพื่อจะไปบอกต่อเคล็ดลับคนอื่นได้เนาะ แต่พี่จะมีแค่เคล็ดลับในการหาเงินบนโลกออนไลน์กับการค้าขายทั่วไปให้กับทุกคนนะคะ ใครที่มาบูชากับเราเราจะไม่งมงายในเรื่องของการถูกหวยถูกลอตเตอรี่เด็ดขาดเลยค่ะนะแต่เราก็ จะบอกเคล็ดลับให้คุณถูกหวยถูกลอตเตอรี่เราจะบอกช่องทางไปว่าไปติดตามนะแม่นกนะคชานันได้นะแม่นกมีวิธีเคล็ดลับให้ ลูกค้าถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้นะอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าพี่นิดก็ไม่เคยนะคะมาทางนี้นะแต่มาทางแค่ค้าขายนะทุกคน เราก็ลองฝึกตัวเองพูดเหมือนกันว่าขอให้มีโชคมีลาภนะคะ แล้วลูกจะเอาเงินนั้นมาลงทุนมาเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยพูดอยู่อย่างนี้แหละค่ะนะแล้วก็ปล่อยวางนะคะก็เชื่อว่าองค์พ่อจะให้นะก็ครึ่งพูดครึ่งโปรแกรมตัวเองเหมือนกันค่ะนะไม่เคยทั้งชีวิตไม่เคยโปรแกรมให้ตัวเองถูกหวยเลยนะคะทั้งที่รู้จักกฎแรงดูดกฎจักรวาลนะคะก็ไม่เคยเลยค่ะเคยแต่ว่าโปรแกรมในเรื่องการหาเงินนี่แหละค่ะเพื่อนๆนะคะ ถ้าวันนี้เพื่อนๆนะคะ อยากเฮงอยากปังหนึ่งแหละคิดดีพูดดีทำดีทำบุญใส่บาตรลงมือทำทุกวันแต่ถ้าวันนี้เขาเรียกว่าถ้าปัญหาสุขภาพสมมติเรามีปัญหาสุขภาพมา หนึ่งละพี่อยากจะบอกว่าให้พักค่ะ พักเถอะเหมือนพี่นี่นะคะบอกตัวเองถ้าเราจะทำไปแล้วมันทำให้เราเจ็บปวดเราจะฝืนทำไมเหมือนพี่ออกไปเดินแล้วพี่เจ็บทรมานกลับมาค่ะนะ พี่เจ็บรองช้ำค่ะทุกคนมันใช้เวลานานนะคะกว่าจะหายแต่เราได้แต่คิดบวกว่ามันจะหายเราก็ออกไปทำได้แต่พอกลับมาถึงบ้านแล้วเราทรมานขาเรามากเลยอะนะ เราก็เลยบอกว่า ไม่เป็นไรพัก นะ เราขอให้เราอยู่นานๆดีกว่านะดีกว่าเราออกไปทำแล้วทำให้เราอายุสั้นน่ะเราอยากจะอายุยืนอยู่กับลูกเรานานๆเนาะทุกคนเราก็เลยหันว่าเราจะมาตั้งใจวางแผน1ใน6เดือนนี้จะตั้งใจทำ YouTube ตั้งใจทำเพจให้ปังให้ได้นะให้เจอกัลยาณมิตรที่รักและศรัทธาในตัวองค์พ่อพระพิฆเนศจริงๆค่ะ ใครที่อยากจะให้องค์พ่อช่วยให้มีความสุขค้าขายดีร่ำรวยประสบความสำเร็จนะคะก็แนะนำนะคะเปิดบูชานะจี้ องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะนะรุ่นนะคณปตินะคะจำนวนมากนะตั้งชื่อนี้เพราะอะไรเพราะพี่ซื้อหนังสือ ของคณปติมาอ่านแล้วก็ได้ความรู้จากหนังสือเล่มนี้ค่ะมากเลยค่ะนะ เดี๋ยวจะมาให้เคล็ดลับว่าได้อะไรบ้างนะในหนังสือเนี่ยที่แบ่งปันเนี่ยค่ะในหนังสือเล่มนี้ก็จะสอนว่า ให้เราซื่อสัตย์กับอาชีพที่เราทำ แล้วก็หนึ่ง เราจงใช้ศีลห้าเป็นที่ตั้ง หนึ่งละไม่พูดเท็จ ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงกับสิ่งที่เรากำลังทำ นะแล้วก็ ในการทำงานหรือการประกอบอาชีพ เราอย่าไปยึดติดว่าคนนี้เขาต้องรักเราไปตลอดชีวิตหรือคนนี้เขาต้องอยู่กับเราตลอดชีวิตนะอะไรประมาณนี้นะ มีพบก็มีจากมีรักก็มีเกลียดบ้างเป็นเรื่องธรรมดาแต่เราจะให้อภัยกันและกันไหมในสังคมเนาะ ถ้าไม่ให้อภัยนะก็เป็นกรรมติดตัวคนนั้นคนนี้ไปเหมือนพี่ก็เคยเป็นมาก่อนในความแค้นค่ะนะเราเอาเก็บไว้ในใจก็ไม่เห็นมีความสุขเลยรู้สู้เราปล่อยทิ้งไปใครจะรักก็รักใครไม่รักมันก็เรื่องของเขา นี่แหละให้คิดแบบนี้ค่ะจะสบายใจนะคะเพื่อนๆนะแล้วก็ได้อะไรหลายอย่างจากในหนังสือเล่มนี้ องค์พ่อพระพิฆเนศคณปติเนี่ยก็มีหลายอย่างแล้วพี่ก็อ่านเกือบจบแล้วค่ะ มีแต่พี่ต้องไปเอาพลังองค์พ่อเข้ามาในจิตใต้สำนึกของพี่นะ ก็มีเหมือนกันเขาให้บอกเราว่าอธิษฐานได้สมปรารถนา แล้วก็ปางเสน่ห์ร่ำรวยนะคะ ปางแห่งความเข้มแข็งปางแห่งขจัดความอุปสรรคนะเราเอาองค์พ่อนั้นน่ะมาอยู่ในตัวเราได้หมดเลยค่ะนะคะ แต่พี่จะไปรวบรวมอ่านให้จบ ยังไม่จบหมดหรอกนะ แต่ก็รู้แล้วอะนะว่าจะทำไงเพราะพี่เรียนกับครูสิตาแล้วค่ะก็เลยเข้าใจแล้วค่ะทุกคนคะ ถ้าวันนี้คุณอยากประสบความสำเร็จใช่ไหม ถ้า คุณไม่หาไอดอลนะคะ เราต้องหาไอดอลค่ะตัวอย่างเช่นพี่ก็ไปติดตามดูแม่นกในช่อง YouTube ที่เขาทำบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศให้คนบูชา แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในการทำแบรนด์พี่ก็ไปดูแม่ครูสิตา เพราะเราอยากทำได้เหมือนแม่ครูสิตาค่ะนะคะทุกคนเพราะแม่มาเริ่มการสร้างแบรนด์มาโดยที่ไม่มีตังค์ เราก็ไม่มีตังค์เหมือนกัน แต่เราก็ใช้ความเชื่อว่า เราจะมีคนที่รักและศรัทธาในองค์พ่อพระพิฆเนศมาบูชากับเรา100คนแรก ถ้าเราทำ100คนแรกนี้สำเร็จ เราก็จะทำต่อไปทำต่อไป แล้วก็อาจจะขายสินค้าอย่างอื่นหลายอย่างอีกนะคะ เพราะพี่ชอบการเป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะทุกคนคะ ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครขอให้เราได้เจอกัน ขอบคุณที่มาช่วยงานองค์พ่อพิฆเนศกับพี่นิดนะคะบ๊ายบาย ใครที่สนใจจี้บูชาองค์ขอพูดหน่อยนะใครที่สนใจจี้บูชาองค์พ่อพระพิฆเนศก็ติดตามพี่นิดไว้นะคะ ราคาเหมือนขายคอร์สเลยค่ะ แค่199ตั้งใจมาช่วยให้ทุกคนค่ะ ได้มีรายได้บนโลกออนไลน์เท่านั้นแหละค่ะนะคะแล้วก็บวกก็ได้องค์พ่อไว้ใส่คอเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจค่ะทุกคนแค่100องค์แรกนะคะไม่ได้กำไรอะไรเยอะแยะมากมายหรอกแต่ตั้งใจทำเพื่อช่วยคน ให้ทุกคนได้มีอาชีพบนช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook TikTok นะให้ทุกคนมีรายได้จากช่องทางนี้เท่านั้นเองนะคะนะโดยเฉพาะ YouTube ค่ะ ถ้าเราทำ YouTube สำเร็จเชื่อหรือไม่ในภายภาคหน้า คุณทำความรู้เกี่ยวกับอะไรก็ได้นะไปเรียนรู้เอาเองแล้วก็มาทำแบบนี้นะ คุณจะมี Passive Income จากการ ทำช่อง YouTube ภายภาคหน้าด้วยค่ะนะแล้วจ้ะ